ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดชมโพธยารามนะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวัดแห่งนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามีการจำลองแบบนะครับสังเวชนียสถานนะครับที่ประเทศอินเดียนะก็คือตรงข้างหน้านี้นะครับก็คือเป็นสถานที่ ตรัสรู้นะจำลองแบบมาจากพุทธคยานะครับเป็นเจดีย์พุทธคยา เป็นสีทองอารามเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละสถานที่กันนะครับวัดค่อนข้างเงียบนะแม้ว่าผมจะมาช่วงปีใหม่นะ แต่ประชาชนน่าจะเดินทางไปที่วัดหลวงพ่อโสธรมากกว่านะครับผมผ่าน เส้นทางที่ไปวัดหลวงพ่อโสธรเมื่อกี้เนี่ยรถติดเลยนะฮะ รถเยอะมากเลยนะแล้วก็เลยมาด้านนี้นะ ก็เลยมาถึงวัดชมโพธยารามที่จริงวัดนี้สวยงามนะครับเนี่ยจุดเด่นตรงเนี้ย สวยมากๆเลยแต่คนน้อยจริงๆเลยนะครับ ก็เริ่มมีการบูรณะและปรับแต่งการก่อสร้างเพิ่มเติมนะ มีป้ายติดนะครับว่าเป็นเจดีย์พุทธคยานะครับสถานที่ตรัสรู้นะ นี่ครับ เดี๋ยวเดินไปดูด้านในกันนะครับ นมัสการครับ ครับ ผมเดินขึ้นมาที่ชั้นที่2นะฮะที่จริงแล้วขึ้นได้ เดินขึ้นได้อีกนะเนี่ย นะ ตรงชั้นนี้เป็น พิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ ของเก่า ที่จริงแล้ววัดจัดไว้ จัดสถานที่ไว้เนี่ยน่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ อ๋อนี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับของเก่าเหรียญเก่า แบงก์เก่า ผมมีแบงก์ต่างประเทศด้วยครับ ชั้น2เป็นพิพิธภัณฑ์พระครูประหลัดสุโภ จันทาโพ ครับชั้น2แล้วก็ไปได้ แต่เงียบจัง <laughs> ผมไม่ขึ้นแล้วกันนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรด้านบน ส่วนด้านหน้านะครับนี่เป็นเจดีย์นะครับก็คือเจดีย์ที่สถานที่ ปฐมเทศนานะครับแล้วก็ถัดกันนะครับก็เป็น สถานที่ ดับขันธปรินิพพานนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูในสถานที่นะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะที่เขาจัดกันไว้ ที่จริงนะผมอยากขึ้นไปข้างบนนะแต่ผมมาดูตรงเจดีย์ตรงนี้พุทธคยาเจดีย์ตรงนี้ คือไม่เห็นช่องหน้าต่างไม่เห็นทางออกอ่ะ ไม่รู้ว่าด้านบนจะทึบหรือเปล่านะแต่บันไดมีนะ เนี่ยขึ้นไปตรงนี้แต่มันเงียบเหลือเกินครับ ไม่ค่อยมีใครเดินทางมาเท่าไหร่เลย เสียดายจังน่าจะมากันเยอะๆหน่อยจะได้มีเพื่อน โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปดูสถานที่อื่นๆต่อนะ เราเดินลงมานะครับมาที่สถานที่ จำลองแบบนะครับสถานที่ปฐมเทศนานะครับแก่ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าชื่อ ธรรมเมฆสถูปนะครับก็เป็นสถานที่แสดงธรรมนะครับปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับที่แขวงเมืองพาราณสีปัจจุบันเรียกว่าสารนาถนะ จะเป็นลักษณะ เหมือน ระฆังคว่ำนะครับลักษณะ ก็คือแสดงธรรมในวันอาสาฬหบูชานั่นเองนะครับ ข้างๆกันนะมาต่อที่สถานที่ดับขันธปรินิพพานนะครับ ตรงนี้นะ ข้างๆกับ สถานที่ปฐมเทศนา ครับก็ปรินิพพานที่ เมืองกุสินารานะครับนี่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ เป็น พระพุทธรูปนะครับปางปรินิพพานด้านในนะครับ โอ้องค์ใหญ่มากเลยนะฮะ องค์ใหญ่มากเลยครับ ครับก็โอเคครับก็มี สังเวชนียสถานนะครับ ก็มีอยู่3แห่งนะที่วัดแห่งนี้นะครับ ที่ผมเห็นนะ ผมหาสถานที่ตรัสรู้ที่ ประสูติไม่มีนะ น่าจะยังไม่มี นะก็เป็น3แห่งนะครับที่วัดได้สร้างไว้ ทีนี้ ผมก็อยาก เชิญชวนมาเที่ยวกันนะ เพราะว่าดูแล้วทางวัดมีความตั้งใจมากเลยนะโอ้โหขนาดสร้างของพระเจดีย์เนี่ยพุทธคยาเจดีย์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำเมฆสถูปตรงนี้นะ แล้วก็สถานที่ปรินิพพานด้วย นะ ดูแล้วคือเพื่อให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะ บางทีคน บางคนไม่มีโอกาสไปอินเดียเนี่ย ก็ มาสถานที่จำลองอย่างเงี้ย จำลองแบบนี้ก็ได้นะ แต่ก็คือว่าสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะ ยังไงเชิญชวนกันมาดูนะครับ แล้วก็มาทำบุญกันด้วยนะ วัดค่อนข้างเงียบเนี่ยผมเสียดายจริงๆ ไม่ค่อยมีใครเดินทางมาเท่าไหร่เลย